Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ICST I can speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีให้กับคนไทยนะคะ วันนี้นะคะจีมาพร้อมกับคำศัพท์ภาษาตุรกีระดับ A1 นะคะ ระดับพื้นฐานเลย บทที่ 1 นะคะ ภาษาตุรกี ไทย อังกฤษ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ตั้งแต่ A ถึง D กันเลยนะคะ A ถึง D นะคะ Hazır mısınız? พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกการออกเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ Ad ชื่อ name Ağaç ต้นไม้ tree Akşam ตอนค่ำ evening Alkol แอลกอฮอล์ alcohol Almanya ประเทศเยอรมนี Germany Anneler Günü วันแม่ Mother's Day Araba รถยนต์ car Arkadaş เพื่อน friend Avukat ทนายความ lawyer Avusturya ประเทศออสเตรีย Austria Az เล็กน้อย little Baba พ่อ father Bahçe สวน garden Balık ปลา fish Banka ธนาคาร bank Bardak แก้วน้ำ glass Bay นาย คุณ Mr. Bayram วันหยุดเทศกาล holiday Bebek เด็ก baby Bilet ตั๋ว ticket Bilgisayar คอมพิวเตอร์ computer Büyük ใหญ่ big Cami มัสยิด mosque Cevap ตอบ answer Cetvel ไม้บรรทัด ruler Ceviz ลูกวอลนัท walnut Çamaşır ซักล้าง laundry Çanta กระเป๋า bag Çarşı ตลาด market bazaar Çay น้ำชา ชา tea Çiçek ดอกไม้ flower Çin ประเทศจีน China Çocuk เด็ก child Çok มาก เยอะ very much many Defter สมุดจด notebook Deniz ทะเล sea Ders บทเรียน lesson Doğum günü วันเกิด birthday Doktor หมอ doctor Dolap ตู้ wardrobe Düğün งานแต่งงาน wedding ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง ICST กับ Zim นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนรู้ภาษาตุรกีแบบจริงจัง ตั้งแต่พื้นฐานเป็นลำดับขั้นตอนเลยนะคะ ระดับ A1 ก็สามารถที่จะส่งข้อความไปข้างใต้หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hoşça kal บ๊ายบายค่ะทุกคน